อะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ดีใจอ่ะ ได้ ใครเนี่ยใครอยู่ในกล้องเนี่ย ใครอยู่ในกล้องเนี่ย ตายังโตอยู่เลย แต่ว่านอนนิ่งไปซะแล้ว สวัสดีครับผม Worawich1 นะครับโดยในช่องนี้ Worawich1 นะครับ <coughs> โอ้ย ผมก็เพิ่งตื่นเลยนะครับโดยในวันนี้เนี่ย หมูอ้วนก็ไปไล่แล้วนะครับแล้วก็ผมก็เลี้ยงลูกคนเดียวนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ลูกจะร้องไห้หรือเปล่าครับ โอ้ย รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายด้วยเสียงเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่าลูกตื่นหรือยังนะครับ ตื่นหรือยังนะ อ้าว <laughs> ตื่นซะแล้ว ตื่นแล้วเหรอ มา โอ้ตื่นอยู่ในห้องคนเดียวไม่ร้องเลย ก็ตื่นได้สักพักหนึ่งนะครับส่วนลูกเพิ่งตื่นสมุว่านี่ไปไล่ตั้งแต่เช้าแล้ว มาคลานออกมาเลย มา คลานออกมาเอง มา มาเลยมาเลย โอ้ยังเพิ่งตื่นขี้เกียจอยู่นะครับ ยังแบบไม่ไหว เงี้ยว ตื่นมายังอารมณ์ดีอยู่นะครับใครมานั่งเล่นกันสักพักค่อยพาไปกินข้าวนะครับ อายุ8 เดือน ยังเบลอๆอยู่นะครับเพิ่งตื่น โอ้แต่วันนี้เหมือนกับว่าอากาศดีมากครับแดดออกเลย ตอนนี้ประมาณ8 โมงครับแดดก็ส่องถึงนี่แล้ว เล็กๆอยู่ตรงนี้ ถ้า10 โมงเนี่ยแดดจะส่องถึงตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยแสบตาเนี่ย ว้ายแสบตาแสบตา แล้วก็ตักข้าวให้ ลูกได้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนั่งรอกินอยู่ตรงนี้ ไป เบลอจังเลย ได้แล้ว งับ นี่มานี่ มานี่มานี่ อ้าว งับ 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 โอ้ อร่อย บุ้งบุ้งบุ้ง บุ้งบุ้งบุ้ง งับ บุ้งบุ้งบุ้ง แพมเพิร์สก่อนใส่แพมเพิร์สก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เป็นไข้ซะแล้วเป็นไข้ซะแล้ว ในตอนนี้ก็ 10 โมงกว่านะครับลูกก็หลับไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เล่นไปเล่นมาแล้วก็อุ้มนะครับอุ้มไปอุ้มเดินไปเดินมาก็หลับเฉยเลยนะครับตอนนี้ก็หลับอยู่ในห้องนะครับ นั่นเลย หลับสบายใจเฉิมอุ้ย ตื่นหรือเปล่า ว้าวหลับแล้ว ผมก็จะเงียบๆนะครับไม่เสียงดัง เดี๋ยวลูกตื่นนะครับโอ้ หลับสบายเลย โอเคผมก็จะวางแล้วนะครับผมก็ไปทำอะไรของผมไปเรื่อยนะครับ ในตอนนี้ 11 โมงกว่านะครับ ลูกก็ตื่นซะแล้ว เงี้ยว เงี้ยวนี่ ตื่นยังเบลอๆอยู่ ก็ไม่รู้ว่าตื่นนานหรือยังนะครับเพิ่งได้ยินเสียงนะครับ ก็เลยตื่นมาดูเมื่อกี้ผมก็หลับไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะตื่นไปดูข้างนอกนะครับว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงแล้ว แล้วก็จะไปกินข้าวกันนะครับเที่ยงแล้ว โอ้ย ไม่มีแรงกลิ้งไปกลิ้งมาเลย อ้าว เนี่ย อร่อยจังเลย อร่อยไหม โอ้ย เลย กินน้ำกินน้ำ โอ้ย ตื่นมาก็กินขนมปังนะครับแล้วก็กินน้ำเปล่า แดดนี่อย่างนี้เลยตอนนี้ โอ้โหแรงสุดๆ อะไร เอ๊ะ เอ๊ะ กินข้าวเสร็จก็อารมณ์ดีนะครับ รอแม่กลับมานะครับไม่รู้จะกลับมาตอนไหนเลยนะครับ ไม่รู้จะกลับบ่ายหรือจะกลับเย็น แต่ก็ค่อนข้างร้อนนะครับตอนนี้ ก็ท้องฟ้าก็เริ่มมีเมฆมาฝนไม่รู้จะตกหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ใครเนี่ยใครอยู่ในกล้องเนี่ย ใครอยู่ในกล้องเนี่ย โอ้โหร้อนจังเลย พูดอะไรล่ะเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปขับรถ บึ้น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  ไปเลยบึ้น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 ไปเลย บึ้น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 ไปเลย อะไร ดีใจเหรอ ได้เจอเพื่อนดีใจ โอ้ย เพื่อนที่ไหนล่ะ มีตัวเองทั้งนั้นเลย โอ้โอ้ย ตอนนี้คิดถึงแม่ใหญ่เลย ได้ยินเสียงมอไซค์แต่ว่าไม่ใช่ครับ ทีนี้ร้องไห้ตาแดงเลย แดดแรงมาก บ่าย 2นะครับตอนนี้ ผมก็แบกเดินไปเดินมาไม่รู้ตอนนี้หลับไปหรือยังครับอยู่ข้างหลังโอ้ <laughs> ตายังโตอยู่เลย แต่ว่านอนนิ่งไปซะแล้ว กำลังเคลิ้มๆใกล้หลับนะครับคิดว่าสักพักน่าจะหลับ เสียงนกเสียงอะไรก็เต็มเลยครับโอ้ร้อนตรงนี้ร้อน ว้าวหลับแล้ว <laughs> ไวมาก เมื่อกี้กำลังจะหลับครับโอ เคจะเงียบๆแล้วนะครับไม่หลับแล้ว สุดยอด โอเคได้แล้วตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับอยู่ตรงนี้เลย โอ้ยโอ้ยยังติดอยู่ สุดยอด แล้วก็เปิดพัดลมเลย แต่ว่าไม่เป่าตรงๆนะครับจะเป่ามา ตรงแค่นี้ อากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ โอ้ยอยู่ตรงนี้เลย หลับแล้ว สุดยอด โอ้โหแล้ว หมูอ้วนก็มา
อะ อะไร
ตอนไหน
เพิ่งถึงเนี่ยทำไม
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย
ทำอะไรเหนื่อย
เลี้ยงลูก
แค่นี้ก็เหนื่อย
ใช่แล้ว
โอ้แล้วคนไปไล่นี่ขนาดไหนเนี่ยดูตูดดิเปื้อนหมด
ไม่รู้ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ที่หมอตาดูขา นี่ขา
นี่ขาคนหรือขาควายเนี่ย
ขาควาย
ดิมดำปีเลยไม่ไหวไม่ไหว
ดูสภาพเสื้อกูดิเอ๊ะอย่าซูมดิขายังไม่สวยอยู่
โอ้ยย้อนแสงอาจจะมืดๆสักหน่อย
เดี๋ยวเสื้อกูดินี่แหละเขาถึงเรียกว่าคนทำงาน
เลยโอ้ไปล้มมาหรือเปล่าเนี่ย
ทำไรจริงๆล้มไม่ใช่ โอ้ขับรถเก่งขนาดนี้
เหรอ ลูกเพิ่งหลับโอ้หน้าแดงมันเลยร้อนเหรอ
โอ้โหไม่ร้อนมาดูแดง
ลูกเพิ่งหลับ ตอนนี้ก็ดูนาฬิกาก่อน บ่าย 2:30นะครับตอนนี้ ม้วนไปตั้งแต่เช้าแดดยังไม่ออกเลยนะครับ ให้ลูกกินนมเสร็จปุ๊บไปเลย แต่หมูอ้วนก็ขับรถคันนี้ไป คันนี้เลย KSR สีแดงนะครับมาผมยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับน่าจะมาแบบเงียบๆโอเคภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปนะครับด้วยดี ลูกก็ไม่ค่อยขี้งอแงเท่าไหร่ขี้งอแงเมื่อกี้ตอนจะหลับนะครับก็แอะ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 แค่นี้นะครับ แต่ก็เด็กก็อย่างนี้แหละนะครับเวลาหิว กับเวลาง่วงแค่นั้นครับแล้วก็เวลาเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะครับก็จะร้อง แต่ปกติถ้าสนุกสนุกก็จะไม่ร้องหรอกนะครับถ้าให้อิ่มตลอดส่วนมากก็จะไม่ร้องแต่ก็แล้วแต่เด็กด้วยนะครับ แต่ถ้าสมมุติผมมีตัวเลือกให้ผม เลี้ยงเด็ก1วันกับไปขึ้นเขา5ลูกนี้เนี่ยผมเลือกไปปีนเขา5ลูกดีกว่านะครับ โอ้เลี้ยงเด็กไม่เหนื่อยแต่ว่าโอ้โห ไม่อยากเลี้ยงเลยนะครับ <laughs> เราเป็นลูกตัวเองก็ต้องเลี้ยงนะครับ แต่หมายถึงเฉยๆนะครับถ้าเขาให้เลี้ยงเด็ก1วันกับไปทำไร่หรือไปทำอะไรก็ได้นะครับ ไปปีนเขา5ลูกแล้วกันนะครับผมเลือกไปปีนเขา5ลูกนะครับ มันยังดีก็อีกนะครับ <laughs> ไม่ไหวเลยนะครับแค่คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับกับการเลี้ยงลูกไม่ถึง1วันด้วยซ้ำนะครับ
นั่นแหละจะได้ไม่ว่าผู้หญิงอยู่บ้านเลี้ยงลูกสบายอ่ะ
ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสาม <laughs> อะไรบ่นอะไร
ใช่ไหม ก็เห็นเธอบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกสบายจะตาย เอ้รู้ไงว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกมันก็ไม่ได้สบายเหมือนกันนะ
โอเครู้แล้ว
หัวยุ่งหมดเลย
โอเคลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว